คำบรรยายเล่มแรกออกแล้ว ก็เลยอ่ามาไลฟ์พูดถึงเรื่องบทบรรณาธิการนิดนึง บางคนก็บอกว่ารุ่นพี่บอกว่าเออบทบรรณาธิการเนี่ยเป็น เหมือนกับสิ่งที่ต้องอ่านอะจำเป็นไหม ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะที่มีการเอาฎีกาในบทบรรณาธิการมาออกนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้าจะออกเนี่ยจะต้องมีการลงในเนื้อหาในคำบรรยายนี้ด้วย
หัวข้อหลักก็จะเป็นนะฎีกาบทบรรณาธิการเนติ หนึ่งทับเจ็ดแปด เล่มหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะพยายามมาให้ทุกสัปดาห์
สำหรับบทบรรณาธิการเล่มแรกเนาะก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวอย่างคำถามเขาเหมือนแบบเออเอามาให้ นักศึกษาดูเป็นตัวอย่างว่าเออถ้ามันมีการเอามาผูกเป็นข้อสอบก็จะประมาณนี้แหละนะในส่วนของกฎหมายอาญานะคะก็จะมีหนึ่งข้อนะเป็นในส่วนของอาญาภาคทั่วไปนะจะมีตัวละครอยู่ด้วยกันสามคนนะมีในเอกในโทแล้วก็ในตรีเริ่มที่ในเอกนะในเอกเนี่ย ง่ายสุดก็คือในเอกเนี่ย ละเมอค่ะโดยไม่มีข้อเท็จจริงบอกว่าเคยละเมอมาก่อนก็คืออยู่ก็ละเมอแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาจ้องเล็งจะยิงในโทแบบนี้ แต่ว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายก็จริงแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่รู้สำนึกเป็นการเคลื่อนไหวโดยอยู่นอกเหนือการบังคับของจิตใจอันนี้เป็น keyword เลยเนาะเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการกระทำได้เนี่ยมันจะต้องผ่านสามขั้นตอนเนาะถึงจะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวโดยรู้สำนึกคือหนึ่งต้องมีการคิด สองต้องมีการตกลงใจแล้วสามก็คือต้องมีการลงมือเคลื่อนไหวร่างกายโดยสืบเนื่องมาจากการคิดและตกลงใจ แต่กรณีเนี้ยเคลื่อนไหวก็จริงก็คือหยิบปืนออกมาเล็งจะยิงนะคะแต่ว่า ไม่ได้ผ่านการคิดการตกลงใจฉะนั้นตรงเนี้ยเอกไม่มีการกระทำ เอกก็ไม่ต้องรับผิดในทางอาญาอันนี้คือในส่วนของเอกเนาะอันนี้คิดว่าน่าจะตอบได้ทุกคนในส่วนของเอกเนี่ยเขาก็อ้างฎีกาสองห้าเก้าศูนย์ทับสองห้าหกสองอันนี้ก็ถือว่าในส่วนนี้ของเอกก็ง่ายอยู่นะคิดว่าน่าจะพอทำกันได้ ทีนี้ เอกเนี่ยจ้องเล็งจะยิงยังไม่ทันเหนี่ยวไกเลยโทไวกว่าอ่านี่อาจารย์เป้เป็นโทอาจารย์เป้หยิบปืนขึ้นมา โทไวกว่า
ปืนเล็กจัง
โทก็เลย โทก็เลยยิงเอกโทเข้าใจว่าเอกเนี่ยจะฆ่าตัวเองจริงๆโทก็เลยยิงเอกนะเอกไม่ตายแต่เอกได้รับอันตรายสาหัสอ่าให้วินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาของ โท อ่าเอานี้ประเด็นที่สองนะเมื่อกี้ประเด็นที่สองคือโทไวกว่า การที่โทหยิบปืนมายิง แน่นอนค่ะยิงเล็งไปที่เอกเจตนาเป็นเจตนาฆ่าถูกไหมเราต้องตั้งเจตนาก่อนปืนเป็นอาวุธร้ายแรงถูกไหมแล้วอยู่เป็นการยิงในระยะที่ไม่ไกลเนาะฉะนั้นตรงนี้เจตนาตั้งต้นเป็นเจตนาฆ่า แต่ข้อสอบอ่ะเขาหลอกมาบอกว่าได้รับอันตรายสาหัสเอกได้รับอันตรายสาหัสตรงเนี้ยนักเรียนต้องตั้งต้นก่อนว่าพอเป็นเจตนาฆ่าพอสาหัสก็คือไม่ตายฉะนั้นตรงเนี้ยตั้งฐานความผิดก็คือเป็นสองแปดแปดประกอบแปดสิบพอดีว่าการที่โทยิงเนี่ยโทเนี่ยสำคัญผิด ว่า ตัวเองเนี่ยนะอ่ะจะได้รับพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายแต่จริงๆพยันตรายนั้นอ่ะ มันไม่ได้ละเมิดต่อกฎหมายเพราะว่าเอกเนี่ย ไม่มีการกระทำเอกไม่ต้องรับผิดในทางอาญาแต่ว่าโทเนี่ยเข้าใจว่า เฮ้ยที่เอกจะยิงเนี่ยมันเป็นพยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายนะคะฉะนั้นตรงเนี้ยที่โทยิงเอกเนี่ยเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิด ไม่ใช่ป้องกันแท้ๆนะเป็นป้องกันโดยสำคัญผิดนะคะอ่ะแต่ว่าความเข้าใจผิดตรงเนี้ยความสำคัญผิดเนี่ยถึงแม้จะไม่มีอยู่จริงก็สามารถที่จะอ้างมาเป็นเหตุยกเว้นความผิดได้ตรงนี้ก็ต้องใช้อ่ะสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบแล้วก็อ้างป้องกันโดยสำคัญผิดก็ต้องใช้หกสิบแปดประกอบมาตราหกสิบสองฉะนั้นสรุปโทไม่ต้องรับผิด ฐานพยายามฆ่าเอกโดยเจตนาเพราะเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิดอ่านี่คือในส่วนของโทนะคะหลายหลายคนอ่ะคือไปตอบเป็นแบบป้องกันโดยแท้ นะคะอ่าถ้าป้องกันโดยแท้เนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่มีพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายแต่ว่าเอกอ่ะไม่ได้ละเมิดต่อกฎหมายไงฉะนั้นอ้างป้องกันแท้ๆไม่ได้อันนี้คือประเด็นที่สองเนาะให้ให้จบก่อนเนาะ
อ่ะเอาอาจารย์ตูนให้ตรวจก่อนอาจารย์ตูนนี่แทรกไม่ได้ห้าม
อ่ายังประเด็น ประเด็นที่สองเดี๋ยวลืม
ห้าม ห้ามมีเหตุแทรกแซงของอาจารย์ตูน
อ่าเมื่อกี้เอกละเมอจะยิงโท จ้องเล็งจะยิงโทอ่ะโทไวกว่าโทโท
โดด อ่ะ
โทยิงกลับมาเร็วอ่ะปึ้งอ่ะเอกได้รับอันตรายสาหัสแล้วกระสุนอันเนี้ยที่โทยิงเนี่ยยังทะลุกำแพงโทไม่ตายเอกโทยิงเอกใช่ไหมเอกไม่ตายสาหัสแต่กระสุนทะลุกำแพงไปถูกตรีเป็นตัวละครตัวที่สาม
โอ้ ชีวิต
ตรีตายตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นเรื่องการกระทำโดยพลาดละเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยนะคะเอกละเมอจะยิงโทโทก็เลยป้องกันโดยสำคัญผิดฉะนั้นเนี่ย โทเจตนากระทำต่อบุคคลหนึ่งก็คือเอกนะแต่ผลของการกระทำไปเกิด กับบุคคลอีกคนหนึ่งคือตรีโดยพลาดไป ตรงเนี้ย ในส่วนของโทต่อตรีเนี่ยนะคะที่ทะลุกำแพงไปโดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องการกระทำโดยพลาดนะคะฉะนั้นเจตนาตอนแรกเนี่ยเป็นเจตนาฆ่านะพอผลร้ายไปเกิดกับตรีก็เป็นเจตนาฆ่าโดยพลาดเช่นกันนะคะแต่ว่าในเรื่องพลาดเนี่ยเจตนาพิเศษมันโอนตามไปด้วยฉะนั้นเจตนาในตอนแรกที่โทเนี่ยนะคะกระทำต่อเอกเนี่ยมันเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิดฉะนั้นโทก็เลยสามารถอ้างป้องกันโดยสำคัญผิดต่อตรีเพื่อเป็นเหตุยกเว้นความผิดได้เป็นป้องกันโดยสำคัญผิดโดยพลาดนะผลก็คือ โทก็เลยไม่ต้องรับผิดฐานฆ่าตรีโดยเจตนาเพราะว่าเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิดโดยพลาดนะมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราหกสิบนะคะแล้วก็ประกอบมาตราหกสิบแปดกับมาตราหกสิบสองวรรคแรกนะคะอ่าก็จะมีตัวละครแค่นี้มีสามประเด็นนะก็ประเด็นแรกก็เบาสุดในส่วนของเอกนะคะ
ผมกลัวที่สุดเลย ฎีกา ละเมอแล้วยิงตายไม่มีความผิดเนี่ยนะฮะผมต้องระมัดระวังตัวเองมากเลยไม่รู้ว่าจะพลาดโดนคืนไหนเหมือนกัน
ไม่มีปืน
นะ นะเกิดแบบภรรยา ละเมอมานะเอาแขนปิดจมูก นะครับ เรียบร้อยเลย นะถึงถึงแก่ความตาย
ค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ
นะแต่ว่าไม่มีการกระทำนะเพราะไม่รู้สำนึก
ข้อสอบจริงๆเวลาออกก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะคะเพียงแต่ว่าพออยู่ในห้องสอบอ่ะมันอาจจะสับสนเพราะมันเจอตัวละครเยอะเนาะฉะนั้นจริงๆเนี่ยจะแนะนำให้วาดรูปนะถ้าวาดรูปได้มันก็จะช่วยช่วยได้ให้ไม่สับสนนะคะแล้วก็ค่อยๆเขียนไปเขียนไปทีละวินิจฉัยไปทีละเส้นอืมทีละความรับผิดของแต่ละคนก็ต้องแบบไล่ไปตามข้อเท็จจริงเนาะอันนี้ก็ต้องเป็นเอกต่อโท ใช่ไหมแล้วโทต่อเอกแล้วค่อยมาเป็นโทต่อตรีนะคะก็จะต้องเป็นแบบเหมือนแยกเป็นสามย่อหน้านะก็คือเป็นสาม
อืม
ความรับผิดกรณีที่หนึ่งความรับผิดของเอกต่อโทอะไรเงี้ยกรณีที่สองความรับผิดของโทต่อเอกกรณีที่สามความรับผิดของโทต่อตรีประมาณนี้นะคะ
ถ้าเป็นข้อสอบปริญญาโทของธรรมศาสตร์นะครั้งหนึ่ง เคยถามอย่างนี้ว่า เนี่ย มีคำพิพากษาฎีกาที่นะวินิจฉัยเรื่องของคนที่แบบนะแบบคนวิกลจริตไม่รู้สติอะแล้วไปกระทำความผิด
อืม
อ่าแต่ศาลวินิจฉัยว่าไม่มีการกระทำอ่าไม่ได้ปรับกับว่านะเรื่องของเอ่อกระทำโดยแบบนะวิกลจริตเนี่ยมีความเห็นว่าอย่างไร
อืม
อ่าอันนี้คือข้อแตกต่างนะอันนี้เป็นตัวอย่างสอบเข้าข้อสอบที่จะสอบเข้าปริญญาโทนั้นนอกจากเราต้องอธิบายหลักเกณฑ์แล้วอะนะมันจะเป็นการให้เราแสดงความคิดเห็น อืมนะแต่ถ้าเป็นตอบข้อสอบเน <laughs> ก็อย่างเงี้ยถูกผิดก็ต้องว่าไปตามคำพิพากษาฎีกาเนาะ เนาะ
ตรงนี้เวลาตอบข้อสอบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องป้องกันโดยสำคัญผิดใช่ไหมคะก็จะต้องไล่องค์ประกอบป้องกันมาก่อนว่าเออองค์ประกอบป้องกันเนี่ยจริงๆมันจะมีหกข้อหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก
อืม
แล้วกรณีเนี้ยมันไม่ใช่ป้องกันแท้ๆเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบมันขาดองค์ประกอบที่สองเนาะเพราะมันมีภยันตรายก็จริงแต่มันไม่ใช่ภยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย
อืม
แบบเนี้ยนี่คือ keyword เลยเกิดว่าไม่มีไม่มีประโยคเนี้ยนะมันก็จะทำให้คะแนนหายเราเรียกว่าเป็นแบบ keyword เป็นกุญแจที่จะไปสู่คะแนนนะคะเป็นหลักกฎหมายเหมือนถ้าแบบเป็นเรื่องพลาดเมื่อกี้ป้องกันโดยสำคัญผิดโดยพลาดเนี่ยมันก็จะต้องแบบเริ่มตั้งแต่ว่าเออ ผู้กระทำเนี่ยมีเจตนากระทำต่อบุคคลหนึ่งแต่ผลร้ายไปเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไปคือต้องมี keyword คำนี้ อ่าว่าไปเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดอย่างเงี้ยเราก็กฎหมายให้ถือว่า มีเจตนากระทำต่อบุคคลที่ได้รับผลร้ายนั้นด้วยคือ keyword คือถือว่าคือพลาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจตนาแท้ๆแต่เป็นเจตนาโดยผลของกฎหมายฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคำว่าถือว่าคำว่าถือว่าก็จะเป็นเหมือนกับเป็น keyword อะค่ะอืมที่จะต้องไปตอบแล้วก็ต้องพูดถึงว่าเออตอนแรกเป็นเจตนาฆ่าเนาะฉะนั้นเมื่อผลร้ายไปเกิดกับอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ได้รับผลร้ายเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นเจตนาฆ่าด้วยนะคะตามเจตนาตั้งต้นตั้งแต่เดิมประมาณนี้นี่
นี่แหละครับความสุขของอาญานะพลาดหรือเล็งเห็นผล
อืม ทะลุกำแพงไปมันก็ไม่เล็งเห็นผลแล้วแหละ